พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อเจริญพระราชไมตรีกับนานามิตรประเทศ ตั้งแต่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นหนึ่งในประเทศที่ทรงให้ความสำคัญ เนื่องจากไทยและจีนมีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิด สนับสนุนเกื้อกูลกันมาอย่างยาวนานโดยขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการถึงสามครั้ง ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบโดยได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปักกิ่ง มณฑลเหลียวหนิง นครเซินหยาง มณฑลซานซี นครซีอาน มณฑลเจียงซู นครหนานจิง นครเซี่ยงไฮ้ มณฑลเจ้อเจียง นครหางโจว มณฑลฝูเจี้ยน เมืองเซี่ยเหมิน และมณฑลกวางตุ้ง นครกวางโจว เมืองจูไห่ ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ฟาร์มเกษตร และภารกิจของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน และยังได้พบกับนายหลี่เซียนเนียน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และผู้นำคนสำคัญของจีนในสมัยนั้น การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวม สิบห้า วัน ในครั้งนั้นทรงได้พบกับนายหยางช่างคุน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และผู้นำคนสำคัญ รวมทั้งทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม กิจการด้านการทหาร วิถีชีวิตของชนกลุ่มน้อยชนชาติยูนนาน เมืองท่า อุตสาหกรรม รวมทั้งกิจการที่มีความสำคัญในการพัฒนาประเทศและประชาชน ในมณฑลยูนนาน เมืองต้าหลี่ เขตปกครองตนเองทิเบต เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ นครเทียนจิน และกรุงปักกิ่ง และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่สาม พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปักกิ่ง มณฑลอันฮุย เมืองหวงซาน มณฑลเจียงซู นครหนานจิง เมืองหยางโจว และนครเซี่ยงไฮ้ เพื่อทอดพระเนตรสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และการศาสนา และทรงพบกับนายเจียงเจ๋อหมิน ประธานาธิบดีและผู้นำคนสำคัญของจีนในสมัยนั้น การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ไทย เป็นการวางรากฐานสำคัญที่ทำให้ไทยและจีนมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นจวบจนปัจจุบัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน